อัปเดตหน้างานนะครับงานเหมาวันที่5นะครับวันนี้ก็โอ้โหตะกุกตะกัก กำลังวิ่งอยู่ดีๆ ขนส่งไปตั้งซะงั้นครับ <laughs> โอ้โห ซวยเลย ขนส่งนี่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาแหละแต่เราก็ต้องหลบนะครับเพราะว่ารถดำดินไม่ถูกกับขนส่ง นะ ถึงจะ ยังไงก็ต้องหลบครับเพราะว่า ของหูของตาไม่ได้ เดี๋ยวผมเก็บหน้างานก่อน ให้ มดแดงเป็นคนถือไว้อันนี้ฝีมือมดแดงกรีดนะเนี่ย เอามดแดงโชว์ดูโอ้ยได้โชว์กันเดี๋ยวยังโชว์ไอ้เย็บบังหนีกันทั้งหนากัน เดี๋ยวให้มดแดงโชว์ให้ดู ให้มดแดงถือไว้กัน ถือไว้ไอ้เกียดไอ้ป๊อปไปใส่ถนนกัน คนไปเบิ้งคนทั้งหนา ย่างไปคือหลักขับขึ้นมา ย่างไปทางหลักก่อนขับขึ้นมาทั้ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกงานครับเราก็จอดถ่ายรูปกันหน่อยเหลือเจ๊แพร เหลือเจ๊แพรคันหนึ่งถอยเบียกคนนะถอยเบียก
เอาอีกเดี๋ยว
เหลือเจ๊แพรหนึ่งคัน
เอาอีกเอาอีก
ในรถมีเด็กตัวนี้ไหม
เอาอีก
อีกหน่อยอีกหน่อยพอ โอเค
ปากแจมชแนล
จักยังเปิดเบื้องหนังกินนังยังไปทัวขับรถจังไหนจะมีเวลาหดเบื้องหนังปะนั่น ดีแล้วตามันเลี้ยวเห็นขนส่งอยู่มือนี่ป้า ดีแล้วมันยังเลี้ยวเห็นขนส่งอยู่มัน
ว้าเดี๋ยวเห็นเลยมันตั้งยาวเลยมันตะเกียบมาขึ้นปิดอันมองเลี้ยวรถเนี่ยมันยาวมาเลยแบบนี้
โอ้ถึงสองเลนเลยติ
บ่อเล่นเดียว
แต่มันปิดเลย
แมน
ไม่ เครียด
นี่หมองกลับรถอยู่ติ
คือตอนรับสอเสียบดากแท้ <laughs> ผู้ใดผมก้อนเขาติตั้งอ่ะผมเห็นรถตำรวจเปิดไฟไซเรนเสียงหัวหน้าขาไปเห็นปะ
มีคันหนึ่งอย่างละ
ฮะหัวหน้า เจอลูกพี่เรียนเตะเปิดไฟไซเรนแซงเจ้าไปแล้วก็มีคนส่งมาตั้ง
อย่างไหนพ่อจะต้องบอก
เห็นแต่เขาเปิดไซเรนน้ำหนาเจ้าไปปุ๊บท่านโดนขนส่งลงเลย เอ้ยเงือดไหลว่ะ
ก็ยังมารถมันหลาย
เจ้
ยังไงมันก็มา
บอกว่าขันเท้าบ่มามันกับบ่มานี่เจ้าประเด็น
พอดีแหละกูน้ำหาหูนี่อยู่
72 172
เอา200พอดีไป
นี่เลยป๋าเขาขางทั้งนี่ บอกมันถอยมาน้ำห้อยป๋าละเขาขางทั้งนี่ผมจะเกลียดเจ็บฟังนี่
พ่อเต่าแก้เลี้ยวเขาเลี้ยว
เจ้าของที่มาดูนี่ถูกใจมากเลย เก็บงานเอาไว้อย่างนี้ครับ นี่ก็เพิ่งกระโดดลงจากรถไถเมื่อกี้นี่แหละ
ขนาดลงมาควายเลย
นั่นละนั่นละลงข้างๆนี่ละ เออเขามาเลิกๆจังหน่อยผมจะเก็บใส่ยิงแนวก่อน ออกไหมมดแดงออกไหมมึงอ่ะ มันจะถือเหยียบเลยมดแดงก็เกลียดดินไปแล้วนะเดี๋ยวจะให้โชว์ เดี๋ยวให้โชว์ อะไรไปเลย เดี๋ยวใส่มดแดงเกลียดนะมดแดงเกลียดรูปยังเรียบเลยว่างั้นเนี่ย มึงมาต้องมาหวยมึงเถอะเบิ้ง เด็กทำดีก็ต้องให้เครดิตครับ มึงเบิ่งกองรถเจ๊แพ้ไปยังกองบักไง ใส่ได้หลายครับคนละกองเลยกับรถป่านิด ไปเอาไปจอดเอาไปจอด ไม่ยุบเลยดินดีมาก
72เดียว
ฮะ
72เดียว
ออกมูออกจ้าเฮา
เลี้ยงว่าเนี่ยมือเป็นคนเจ้าแล้วดอก
เออเฮาไอ้ซื้อเนี้ยไว้รอเลย
บอกว่าได้ต้มไก่ดอก
<laughs> เออต้มไก่กับสั่งไก่มา
ในตลาดเลย
ฮะ
โอ้พวกเขาโดนขนไปแล้วแหมใกล้บ้านเหรอเจ้าเขาโดนขนไปแล้วแหม
ยังตัวยัง เฮียตัวเฮียแท้ๆเลย
เร็ว
กูว่าตัวเฮียแท้ๆ
มาเพิ่ง
กูบ่ต้องเบิ่งหน้าดอกกูเบิ่งมึงกูก็เห็น
ออกมาเพิ่ง พูดอ่ะตัวบักใหญ่เลยบักเอฟเลยเต่าบักเอฟเลย
โอ้ยเต่าไม่
บักเอฟเลย
ไปชี้ได้ดิน
พี่เมียอยู่ไรเจ้า
วายไปชี้เป็นหัวหน้า
ไปชี้ได้ดินปล่อยว่าเสียงเงี้ยกู
ถอยอีกถอยอีก
ปล่อยว่าเสียงเงี้ยกูขวว่าแต่เดียวเจ้าติเนาะ
ถอยอีกถอยอีกหน่อย
ไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้ว เปล่ายังโดนเต็มหัว
พอ
เปล่ายังโดนเต็มหัว
โอเค ถ่ายรูปเดี๋ยวบนนี่ ได้พอดีเนาะได้ฉากพอดี นี่ครับทีมงาน ไม่คุณภาพเท่าไหร่นะ <laughs> ทีมงานไม่คุณภาพเท่าไหร่เพราะว่าไปที่ไหนตำรวจตามครับผมทีมนี้
มันครับ
หมันครับ
มันเอาขนส่ง
ยังเป็นยังไงตำรวจขี่วนอยู่ปานนี้ยังกระหลดฮะปานเกินเหตุนี่ยังกระหลดอ้อมสารคามอยู่ว่าแต่ทีมนี้ออกล่าย้ำเด้
ตรงน้ำหนาสองขั้นหมดแล้ว
<laughs> เห็นไส้เลี้ยนน้ำหนาหัวหน้าขาเข้าเดียวเห็นแต่คนทรงตังเลยโอ้เงือดไหล
เขาจะออกเหตุจะดอกอะไรเวียนออกเหตุ
มึงอย่ามาขืดมัน <laughs> เขาเซอร์เวย์มังกรแล้วจังอีหยังมันมีหยังผิดกฎหมายในทีมเฮานะ ทีมงานปลอดสารนี่ทีมงานเฮา
แก้ผิดกฎหมายแก้ปะ
นะ
ใส่ไปไม่ได้แต่แก้ผิดกฎหมาย
โอ้เขาพรรษาเขาแก้เขาพรรษาเลยผิดกฎหมายมีแต่หยังก็อยู่ในวัด
ช่วงนี้พระถูกจับไปหมดแล้วมันเลยเลื่อนการเขาพรรษาออกไปก่อนนี่
มีแต่
องค์ใหญ่เนาะ
มีแต่ปเรียนเก่ามั้ง ผู้ใดที่เป็นพระสังฆราชเนี่ย
มีแต่ท่านคนนั่นน่ะนะ
นี่ก็มีอีก ไปหาคนไหนเฮียเลย
อยู่ไสอีกล่ะหัวหน้า
พระแหละครับ
ครับกันอยู่ไสล่ะ
ข่อยบ่เบิ่งเลยข่อยเห็นหัวขวาข่อยเอาหนีเลย
ห่วย สังคมผ่าขาวผ่าเหลืองเขาคือเฉาแต่ว่า
ศาสนา
ไปบวชด้วยกับสีแม่เขาดิ
บ้านศาสนาต้น
แม่เขาเลยว่าแล้วล่าบ่แม่ออก
บอกกับเราดินนี่มองเก้าต้นไหม
เอ๊ะ
เอาอยู่ก่อน
เอารถข้ามองเดี๋ยวขั้นนั้น
เขามอง
โอ้
เขาเรียกเขาไปเอาหอน
เลี้ยวใส่เลี้ยวใส่
กับบอลน่ะจริงๆว่าแหลมก็ไม่แน่น่ะ
ห้อยรถเต็มก้อน ว่าอยู่ห้อย
บ่มันแปลวตะโดนแล้วมันเอาใช่แล้วมันบางหันฝนตกดิ
ผมว่าห้อยหกล้อแก่ล่ะเขาไปเบิ่งบ่นะครับ
โอ้มันมีห้อยหกล้อเข้าไปอยู่ยังมาเศร้าแม่น
ไปผมได้ท่วงอยู่
บ่มีบัวของมันอยู่ที่ไหน
กับมีเขาไปเบิ่งว่าน้ำหงบ่หงสิล่ะ
มันมีรถหกล้อไปนะครับเพราะว่าฝนตก
เอาแม่มดแดงขึ้นแม่จัดการดู ถือลงให้โชว์จะบาดดูมดแดงได้เหรอดิเป็นงานเหรอดิไป มังหันมาเหลี่ยมไม่แมบวะ
มดดินไหล
เดี๋ยว
แดงนี่แหละ
ให้ท่านผู้ชมไปอยู่เกียร์ไหนดี
ว้ามันได้แล้วมันได้แล้ว นี่ยังไม่ฟ้อนอยู่หันเหยียบมันหลด มดแดงเหยียบมันเลย เป็นมวยเหรอเด้ เบิ่งเอาไหมยางเบิ่งเอาไหม ครับ เป็นไหน เป็นไหนยางเป็นไหน มึงดูถูกน้องเมียกูติฮะบักหน้ากูอ่ะ มึงลองมึงไปหยัง เป็นไหน เขาวันแรกอ่ะเป็นไหน มึง เป็นไหนเป็นไหน บ่หัวซักเลยนี่มึงแต่ว่าอย่าเพิ่งย่องไหล <laughs> อย่าไปจ้องไหลมันตื่น โอ้กลับขึ้นมาลูบไปบอกย่างดีเนาะ เนาะ พวกน่ะ เป็นไหนยางเป็นไหนยางเป็นไหน บ่วืดแมนบ่วืดละดิทำนี่ก็เป็นมวยดิสองมือหนึ่ง แมนสองมือหนึ่งอ่ะ เป็นไหน นี่แหละพัฒนาการของเด็กหน่อยมันก็เป็นดีครับมันหนุจัก ผมปล่อยให้ เกรดเลยวันนี้ ก็ยังดีนะก็ยังดีก็ยังพอรู้จังหวะ บอกวิธีกดใบหมี่มันจังหน่อยเนี่ย เออ นะประมาณนั้นละ ปึ๊บปึ๊บ เป็นไดยัง
มันเริ่มในจังหวะรถเร็ว
มันหัวจักเฮ็ดแล้ว สบายแล้วกูบัดนี้
ว่าลำบากมาเจ็บงานที่โน่นละ
กูลาครับ ทั้งโดดขึ้นรถไถทั้งหกล้อไป โอ้ยแจ๋วโอเคครับ